ก็ตัวนี้เป็น ล้อของดีมซูเปอร์คัพนะ ลูกค้าสั่งเอาดำสีดำ แล้วก็ลูกค้านี้ลูกค้าสั่งลายนี้ผมก็ทำให้ ขนาดล้อเป็น 2.5 RCB ยางหน้า นี่เป็นมิชลิน M35 ข้างหน้านี่ 2.50 นะ ข้างหลัง 2.75 อาจจะดูใหญ่เพราะว่า ขอบมันบีบออกไง ขอบมันกว้าง แล้วมันก็จะทำให้ยางดูใหญ่ ก็เท่ายางเดิม Super Cub ครับ ก็มันก็จะ สวยไปอีกแบบหนึ่ง ก็งานชิ้นนี้ก็ส่ง Australia ครับ ก่อนหน้านี้จะเป็น 110i นะที่ส่งเกาหลีใต้ไปประมาณ 5 คู่ก็ไม่ได้ทำคลิปครับ ถ้าใคร ติดตามหน้าเฟซก็จะเห็นกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็ มีออเดอร์ต่างประเทศเข้ามาก็ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่อาจจะกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ให้เพื่อนๆที่ต่างประเทศอะลูกค้าที่ต่างประเทศอะเขาเห็นว่า เฮ้ยมันมีงานแบบนี้นะ แล้วเขาจะสั่งยังไงเขาก็ ถ้าส่งผ่านไปรษณีย์อะ มันจะแพงนะ พวก DHL พวกอะไรเงี้ย คือมันจะตกกิโลละ 200 กว่าบาท แต่ถ้า หาชิปปิ้งอ่ะ ชิปปิ้งในการขนส่ง มันจะค่อนข้างถูกนะครับ ก็งานจะประมาณนี้ครับ งานเจาะ ก็ชิปปิ้งก็จะถูกนะครับ ก็ใคร อยู่เมืองนอกเนี่ยสนใจงานก็หาชิปปิ้งในการสั่งมาครับ ผมก็ทำไปส่งชิปปิ้งให้ เขาก็จ่ายเงินกันเอง ผมก็รับเงิน ต่างหาก เขาก็จะโอนมาให้ผมนะ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ล้อบินไกล ซิดนีย์ Australia